สวัสดีครับในที่สุดก็มีการเลือกแล้วจากกองทัพอากาศไทยว่าเลือก Gripen EF เอาจริงก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรเพราะกองทัพอากาศชัดเจนมาตั้งแต่แรกแค่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนว่ามันมีเรื่องผูกพันตามมาเยอะแยะวงเงิน 19,000 ล้านบาทในปีงบประมาณ 2025 ซื้อได้ 4 ลำเท่านั้นไทยต้องการเครื่องบิน 12 ลำภายในปี 2034 ก็ต้องผูกพันกับซาบไปตลอดจนจบโครงการเหตุผลในการเลือก Gripen EF ในครั้งนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราได้ยินมาโดยตลอดก็คือความมีอิสระในการใช้งานนอกจากนั้นกริเพ่นมีความสามารถที่ตอบสนองความต้องการทางยุทธการตามหลักนิยมและยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศและพัฒนาต่อยอดนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติการร่วมหลายมิติหรือว่า Multi Domain Operation ระหว่างกองทัพอากาศร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและก็หน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆภายใต้แนวคิดการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตรวมถึงสอดคล้องกับกรอบงบประมาณนะครับที่กองทัพอากาศได้รับการจัดสรรตลอดจนมีข้อเสนอตามนโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ทั้งทางตรงในการสร้างโอกาสการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนำไปสู่การพึ่งพาตัวเองเพื่อยกระดับมาตรฐานเข้าสู่ระดับสากลและก็การชดเชยทางอ้อมนะครับในการให้ทุนการศึกษานั่นคือสิ่งที่กองทัพอากาศชี้แจง สิ่งที่เป็นข้อตัดสินใจแอดมินคิดว่าเป็นเรื่องลิงก์ทีที่ไทยมีโครงการพัฒนาขึ้นมาใช้เองก็คือลิงก์ภายในนะครับมีข้อมูลเชื่อมต่อได้ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไทยมียุทโธปกรณ์นานาชาติทั้งของสหรัฐจีนเกาหลีรัสเซียต่างค่ายกันก็จะเป็นต้องสร้างเครือข่ายข้อมูลของตนเองซึ่งเอามาจากลิงก์ H ของสวีเดนสวีเดนคงเสนอเรื่องนี้ให้และกริเพ่นก็เชื่อมต่อมีระบบกับกองทัพเรือแล้วแต่ว่ายังเชื่อมต่อกับกองทัพอากาศไม่ได้ เพราะกองทัพอากาศส่วนมากใช้ f16 ซึ่งใช้ข้อมูลลิงก์ 16 ของสหรัฐถามว่า f16 มาใช้ลิงก์ T ได้ไหมก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าไม่ให้เปิดลิงก์ 16 กับลิงก์ T นี้พร้อมกันและการจะใช้ลิงก์ 16 ได้ต้องขออนุญาตเพราะมันเชื่อมต่อกับเครือข่ายของสหรัฐซึ่งเป็นเครือข่ายใหญ่ข้อมูลสำคัญสำคัญเยอะมันเป็นความมั่นคงนะครับมันก็เป็นอุปสรรคในการใช้งานของไทยเช่นการซ้อมรบกับจีนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสหรัฐสหรัฐก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วจริงๆกริเพ่นที่ผ่านมาก็ต้องขออนุญาตเช่นกันนะครับแต่ว่าสวีเดนยืดหยุ่นได้เพราะว่าลิงก์เป็นข้อมูลเฉพาะของไทยไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับส่วนกลางมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอธิบายลิงก์ทีเหมือนกับไฟฉายที่ส่องสว่างครอบคลุมเฉพาะในไทยส่วนลิงก์ 16 ส่องได้ทั่วโลกมันเป็นเครือข่ายของสหรัฐไทยพยายามขอให้สหรัฐอนุญาตให้ต่อลิงก์ 16 เข้ากับอุปกรณ์ของไทยทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันก็ยากเพราะว่ายุทโธปกรณ์ของไทยมีของจีนด้วยโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศอันนี้ถ้าอาวุธจีนเข้าถึงข้อมูลของสหรัฐไม่ดีแน่มันก็เลยยากนะครับกับลิงก์ 16 ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเท่านั้นพยายามทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมไทยขอใช้ลิงก์ 16 ยาก เอาตรงๆสหรัฐก็ไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับลิงก์16 ไม่ไว้ใจขนาดนั้น แม้จะพยายามดูแลป้องกันข้อมูลแบบเต็มที่ สหรัฐก็ไปสร้างลิงก์เฉพาะของตัวเองขึ้นมาใช้ เช่นลิงก์22 เป็นต้น มันเป็นคลื่นวิทยุที่ปลอดภัย เจาะยากขึ้นมาอีกระดับ ก็จะใช้กันกับพวกที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับ เช่นสหรัฐ แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ และลิงก์22 สามารถเชื่อมต่อกับลิงก์16 ได้ แต่ว่าลิงก์16 ไปเชื่อมต่อกับลิงก์22 ไม่ได้ เป็นการสร้างความปลอดภัยขึ้นมาอีกชั้น ลิงก์16 ก็ใช้กันในประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐทั่วไป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เป็นต้นนะครับ และต้องขออนุญาตทุกคน แต่เขาไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าระบบอาวุธของเขา มันเป็นระบบของตะวันตกอยู่แล้ว ส่วนมาเลอินโดมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าไปซื้ออาวุธจากรัสเซียมา ก็ไม่ได้เชื่อมต่อลิงก์16 อยู่แล้ว เราจึงเห็น F18 ของมาเลเซียโดนแบนไม่อัปเกรดให้ ซู30 ของมาเลก็พยายาม modify ระบบจนพังและก็จอดซะเป็นส่วนมาก ลองคิดดูว่าถ้าเชื่อมต่อลิงก์16 ได้ตามใจชอบ ไม่ต้องขออนุญาตจะเป็นอย่างไรล่ะครับ ซู30 ของมาเลเชื่อมลิงก์16 ได้ ปล่อยข้อมูลให้กับพม่า ซึ่งใช้เครื่องบินของรัสเซียเหมือนกัน ข้อมูลไปถึงเวียดนามไปถึงจีน สรุปแล้วเข้าถึงกันได้หมด ทำอะไรรู้หมด รู้พิกัดหมด มันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ต้องขออนุญาตมีรหัสเข้าใช้งาน ไม่ใช่เปิดบ้านอ้าซ่าไว้ ใครจะเข้าก็เข้าได้ นั่นคือเหตุผลนะครับ ถามว่าจีนมีลิงก์ของตัวเองไหมก็มี แต่ไม่อนุญาตให้ใครเชื่อมต่อ แม้ว่าจะซื้ออาวุธจากจีนก็ตามนะครับ เอาตรงๆไทยก็ไปเชื่อมต่อกับจีนไม่ได้ ไม่ให้ ถามว่าประเทศเล็กๆทั่วไป เขาอยู่กันอย่างไร ก็อยู่แบบไม่มีลิงก์ ก็อาศัยกล้องส่อง อาศัยเรดาร์โทรศัพท์คุยกันว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร ศัตรูมาถึงไหนอย่างไร ส่วนประเทศที่มีลิงก์จะรู้พร้อมกัน เข้าถึงข้อมูลได้ รู้ความเคลื่อนไหว วางแผนรับมือได้เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ กรณีของไทยจะไปเหมือนกับปากีสถานที่บริษัทซาบเป็นคนวางระบบลิงก์ให้ คิดว่าพัฒนามาจากลิงก์ S ของสวีเดนนี่เหมือนกันนะครับ และปากีสถานก็ใช้อาวุธของจีน และก็มี f16 ด้วย แต่ว่าสหรัฐไม่อัปเกรด f16 ให้นานแล้ว ก็คงไม่ใช้ลิงก์ที่ซาบมาทำให้ ก็ใช้เครื่องบิน AWACS วินขึ้น เชื่อมต่อข้อมูลระหว่างเครื่องบิน จริงๆ ปากีก็มีดาวเทียมแต่ว่ามันไม่เยอะพอนะครับ ใช้เรดาร์ภาคพื้น ร่วมกับเครื่องบิน AWACS ซึ่งมีข่าวว่าปากีก็ใช้วิธีนี้จัดการอินเดียมาแล้ว โดยสามารถตรวจจับซู 30 MKI มาแต่ไกล แล้วจัดการเครื่องบินรบอินเดียได้แบบ VVR หรือว่านอกสายตานะครับ นั่นเป็นเหตุให้อินเดียในคุ้มคลั่ง หาซื้อเครื่องบินขนาดกลางแบบด่วนๆ จนได้ลาฟาวมา พร้อมทั้งอัปเกรดซู 30 MKI แบบระเนระนาด นั่นคือความสำคัญของลิงก์มีได้เปรียบไม่มีเสียเปรียบนะครับ แต่ก่อนสวีเดนก็ใช้ลิงก์ S และก็เป็นประเทศแรกที่พัฒนาการเชื่อมต่อข้อมูลร่วมหรือว่าลิงก์แต่ว่ามีข้อจำกัดอุปกรณ์ไม่ครอบคลุมจะรู้เฉพาะแต่ในสวีเดนยิ่งสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตต้องทำงานร่วมกับพันธมิตรสวีเดนเลยเปลี่ยนมาใช้ลิงก์16ที่ครอบคลุมมากกว่านะครับดาวเทียมมีกี่ลูกแล้วครับชัดแจ๋ว GPS แม่นยำลิงก์16ครอบคลุมทั้งโลก ก็มีคำถามว่าแล้วไทยจะไปอย่างไรต่อไปนับจากนี้ก็ไม่อย่างไรนะครับก็จะให้ซาบเนี่ยมาวางระบบลิงก์ทีให้พร้อมถ่ายทอดความรู้ต่อไปในอนาคตไทยจะสามารถวางระบบของตัวเองได้พร้อมทั้งทำเองเพราะว่าไทยใช้ 5G ของจีนอันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ไทยต้องเลือกทางนี้แต่ก็ต้องเข้าใจว่าระบบลิงก์ทีใช้ได้เฉพาะในไทยถามว่าจีนจะเข้าถึงระบบไหมอันนี้แอดมินไม่รู้ก็คงมีระบบป้องกันนะครับคงไม่เจาะข้อมูลได้ง่ายเหมือนกับ call center ไม่งั้นพม่าเขมรก็รู้หมดมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับมีระบบป้องกันอยู่แล้วเพราะนี่คือความมั่นคงของชาติ ถามว่าแล้วไทยจะทำงานร่วมกับพันธมิตรได้ไหมหมายถึงประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐเช่นสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศแถวนี้ก็ยังทำงานร่วมกันได้นะครับจริงๆเราก็ยังเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเขาไม่ตัดเราขนาดนั้นหรอกครับกริเพ่นก็ใช้ลิงก์16ได้แต่ว่าต้องขออนุญาตก่อนเหมือนเดิมและถ้าเชื่อมลิงก์16แล้วต้องปิดลิงก์ทีห้ามใช้2ลิงก์นี้พร้อมกันส่วน f16 ที่เรามีอยู่อันนี้ก็ใช้ไปจนหมดอายุก็ต้องขออนุญาตใช้ลิงก์16ไปจนตลอดชีวิตถามว่า f16 มาใช้ลิงก์ทีได้ไหมเรื่องนี้แอดมินไม่รู้นะครับแต่คงใช้ไม่ได้แล้วครับถ้าใช้ได้กองทัพอากาศคงไม่ไปเลือกกริเพ่นแบบนี้ โอเครู้เรื่องวันนี้ไทยเลือกกริเพ่นแล้วและซาบสัญญาว่าจะถ่ายทอดเรื่องลิงก์ให้กับไทยต่อไปก็คงไม่ต้องขออนุญาตใช้ลิงก์ทีจากสวีเดนอีกแล้วซื้อขาดแล้วแต่ว่าดูทรงแล้วไม่ราบรื่นนะครับจะทุลักทุเลพอสมควรในช่วงแรกและต้องยอมรับว่าการจะเข้าถึงเครื่องบินของสหรัฐยากแล้วนะครับเราก็คงหยุดอยู่ที่กริเพ่นส่วนเครื่องบินโครงการใหม่ของสวีเดนอย่าเพิ่งไปคิดถึงมาเลยครับมันยังอีกไกลตอนนี้แค่ดูว่ากริเพ่นกับสวีเดนจะไปต่อไหมแล้วไทยจะได้กริเพ่น EF ครบ12ลำไหม